เมื่อสักครู่มีโทรศัพท์เข้ามานะครับกำลังพูดถึง หลักหมุด6ประการของคณะราษฎรซึ่งประกาศมาแล้วทำให้คนที่เขาจบปริญญาเขารู้เรื่องหลักประชาธิปไตยเนี่ยเขารู้เลยเขาจับไตได้เลยว่าโอ้นี่มัธยม1 2ซึ่งร้อนวิชากำลัง ส่งเรื่องมา <laughs> เพราะมันถูกแค่2ข้อนั่นเอง นะข้อ4ข้อ5นั่นเองนะนอกนั้นไม่จำเป็นต้องมาพูดถึงเพราะมันจะตามมาเองโดยอัตโนมัติแต่ว่ามีแค่2ข้อไม่พอ หลักประชาธิปไตยต้องมี4ข้อแล้วข้อที่5เนี่ยเป็นข้อที่จะเลือกตัวแทนนั่นเองหรือร่างรัฐธรรมนูญนั่นเองนะครับเป็นพิธีการนะข้อที่5เป็นพิธีการแต่ไอ้4ข้อแรกเนี่ยต้องมี สำคัญเลยหลักการสร้าง ชาติประชาธิปไตยต้องมี4ข้อแล้วแบ่งเป็น2คู่ คู่แรกก็คือข้อ1ข้อ2ต้องมาด้วยกันแล้วข้อ3ข้อ4จะทำงานไม่ได้ ถ้าคู่1คู่2ข้อแรกข้อ1ข้อ2ไม่ทำงานคือต้องมี1 2ก่อนแล้ว3 4จึงจะทำงานอยู่ๆมี3 4เลยไม่ได้ อย่างคณะราษฎรประกาศข้อ3ข้อ4อย่างเงี้ย มันตลกอ่ะ <laughs> มันประกาศแล้วรู้แล้วอ้าว ไม่เป็นไปตามลำดับไม่เรียงลำดับอยู่ๆ มา ของเขาเป็นข้อ4ข้อ5แต่ในหลักเนี่ยเขาเรียกข้อ3ข้อ4คือเสมอภาคกับเสรีภาพ แต่ไม่มีอำนาจธิปไตยแล้วจะทำอะไรได้ไม่มี มีแต่เสมอภาคกับเสรีภาพ มันเหมือนลอยๆ เหมือนรถยนต์อ่ะ มีตัวรถแต่ไม่มีล้ออย่างเงี้ยมันจะไปยังไง <laughs> น่าจะอันเดียวกัน <laughs> นะ ทีนี้พอรู้ว่าอันนี้เป็นเด็กอ้าว ไหนๆก็จะทำเหมือนกันร.7ก็จะทำเหมือนกัน ก็คิดว่ารู้เรื่อง ก็ นั่นแหละร.7ก็เลยเขียนว่าเป็นฉบับชั่วคราวเพราะมันต้องแก้ไขไงเสร็จแล้วก็ให้แก้ ไอ้ช่วงแก้เนี่ยโอ้ปี2ปีก็พวกนี้ไม่ยอมแก้ยังดื้อตาใส ดื้อจนเห็นเจตนาชัดเจนแล้วเอานี่มันไม่ใช่แล้วเนี่ยร.7เตือนแล้วบอกแล้วแนะแล้วโอ้โหไม่ทำตามอ่ะไม่ อย่างนี้ชัดเจนแล้วว่ากษัตริย์ร.7ก็ออกข่าวกันออกสื่อพิมพ์ไปทั่วโลกแล้วว่าจะ พระราชทานให้ประชาชนเองเขากำลังทำอยู่เขารู้กันมาตั้งแต่ร.5แล้วเขาเตรียมทำกันมาเรื่อยๆเพราะประชาธิปไตยเนี่ยอยู่ๆไปประกาศเลยไม่ได้เหมือนคณะราษฎรประกาศเลยนะเรียกผิดหลักอยู่ๆมาประกาศเลยผิดหลักครับซึ่งคนไทยไม่รู้อันนี้ไม่เข้าใจกันนะครับ ส่วนมากท่านจะได้ฟังเรื่องราวคณะราษฎรเฉพาะว่าบุคคลเรื่องของบุคคลน่ะแล้วก็มีเจตนาจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ วางแผนกันอย่างนี้อะไรเงี้ย แต่ไอ้บุคคลนั่นแหละมันไม่รู้หลัก เวลาทำออกมาแล้วมันผิดมันเพี้ยนไอ้ตรงเนี้ยไม่มีใครพูดถึงไม่มีใครบอก เพราะคนที่ คนก็ไม่รู้ว่าไอ้คนที่ ทำเรื่องราวมาให้ท่านฟังให้ประชาชนดูให้ประชาชนอ่านเนี่ยหรือกลุ่มอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะธรรมศาสตร์เนี่ยไม่รู้เรื่องไม่รู้หลักอันนี้เลยนะครับ ไม่รู้เลยว่า เขาห้าม อยู่ๆมาประกาศเป็นประชาธิปไตยเลยไม่ได้ นี่แหละแค่คุณยื่นมา6ข้อนี่เขาก็รู้เราผิดแล้วนะผิดแล้วเราพอไปดูอ้าวถูกแค่2ข้อนี่เอ้ย อีก4ข้อไม่ถูกเนี่ยแค่นี้เขาจับไตได้แล้วเหมือนเราจับไตได้อ้าวนี่มันเด็ก มัธยม2เนี่ยเอ้ย รู้เลยทำผิดทำไม่ถูกนี่มันยังเด็กๆอยู่ยังไม่เข้าใจนะ เข้าใจนะนี่ผมอธิบายอย่างนี้คงเข้าใจแล้วคือผิดหลักนะนี่ ทำไม่ถูกหลักนะไปดูรายละเอียดแล้วผมอธิบายไว้ให้แล้วท่านจะเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วท่านจะ ติบางอ้อร้องอ๋อเลยโอ้โหประเทศไทยเขาจะผิดกันนี่เองโอ้โหหลงทางกันมาตั้ง90ปีตายแล้ว ท่านจะร้องตายแล้วนะเป็นแบบนั้นละ ถ้าจะอุทานออกมาเลยโอ้โหตายหลงทางหลงเชื่อเข้าใจผิดเพราะฉะนั้น นะเพราะฉะนั้น ในวัน มันมา90ปีมันนานมากแล้วจนกระทั่งมาถึงยุคร.10แล้ว มีลิขิตประเทศไทยมีลิขิตมาถึงยุคร.10แล้วต้อง เกิดสิ่งใหม่ นะสิ่งใหม่หมดเลยเป็นเรื่องใหม่ของเก่าทิ้งหมดก็คืออายุเก่าที่ท่านยึดถือมาต้องไปทิ้งหมดเลยฮะแล้วต้องเรียนรู้ใหม่ในคลิปที่ผมทำนี่แหละครับเพื่อจะได้เกิดปัญญาเหมือนพระอัญญาโกณฑัญญะไงท่านดูคลิปผมแล้วก็ จะได้ปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยนะจึงจะพบประเทศไทยตัวจริงนั่นเอง ขณะนี้เราอยู่ในประเทศไทยตัวปลอมนะครับเนี่ยเราปลอมอยู่นะ ปลอมมา90ปีอ่ะแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยนะว่าอยู่ประเทศตัวปลอมนะฟังแต่เรื่องแบบ คนไม่รู้หลักวิชาที่ถูก เขาจะ อธิบายท่านอยู่ตลอดแต่คนรู้หลักวิชาที่ถูกแหละ ไม่ได้มีโอกาสนี่มาพูดหรอกอย่างผมนี่เป็นไทยเงียบไม่ค่อยได้มีโอกาสมาพูดแล้วมาพูด ท่านก็จะมึนงงไหมมาจากไหนวะเนี่ยดาวดวงไหนโลกใบไหนเนี่ย เอาอะไรมาพูดแต่ท่านดูไปแล้วท่านจะเกิดปัญญาเองปัญญาท่านมันจะบอกเลยว่าใครถูกใครผิดใครใช่ไม่ใช่ ใครพาหลงทางมาถึง90ปีนั่นแหละนะ เอาละ จุดพอยท์ที่ผมจะมาพูดวันนี้ก็คือเรื่องของการ วันอาสาฬหบูชาเป็นวันที่ท่านต้องตื่นรู้เป็นโสดาบันเหมือนกันเหมือนพระอัญญาโกณฑัญญะท่านก็ตื่นรู้ ทีนี้ผมก็ให้การกระตุ้นเตือนว่า ในหมู่บ้านเนี่ยจะมีใครอ่ะที่จะเป็นพระอัญญาโกณฑัญญะของหมู่บ้านนี้ท่านลองไปเช็คตรวจสอบกันดู คือกระตุ้นกันภายในหมู่บ้านว่าเอ้ยหมู่บ้านเรามีใครพอที่จะเป็นพระอัญญาโกณฑัญญะไหมไหนลองดูคลิปของ แอดธรรมาธิปไตยที่ดูแล้วจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมธิปไตยคือใครได้เป็นแล้วก็แจ้งมา แล้วท่านมีสิทธิ์ที่จะได้2 ล้านบาท ส่วนคนที่ตามมาอีก4คน4คนนะฮะให้เป็น4ครอบครัวนะฮะ ให้4ครอบครัว ก็จะได้1 ล้านบาทนั่นเองจะได้1 ล้านบาทนะครับ นะ เป็นคนก็ได้เป็นคนก็ได้นะแต่จริงอยากให้เป็นคนในครอบครัวหนึ่ง ได้1 ล้านบาทตามมานะครับทั้งหมดจะเป็น6 ล้านบาทอันนี้คือ ผู้ที่ตื่นรู้นะเป็นโสดาบันนะ หลังจากนั้นท่านก็ไปจัดตั้งสมมติในหมู่บ้านมีเนี่ย5แทนประจักษ์ภาคีทั้ง5คนเนี่ยก็ไปจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจในตำบลของท่านสมมติหมู่บ้านนี้มี5หมู่บ้านนะตำบลนั้นก็เท่ากับ5 25ก็มี ใช่25 คนอ่ะ25 คนสามารถจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจได้แล้ว เมื่อท่านจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจก็จะมีเงินมาอีก1 ล้านบาทอีก1 ล้านบาทนะฮะ ท่านก็จะได้อีกค่าจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจ เมื่อจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจได้แล้ว ก็รวบรวมเสียงลูกบ้านแล้วรวบรวมเสียงไปแสดงเจตจำนงนั่นเองนะแล้วไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง จะได้เงินมาอีกจะมีเงินอีกนะฮะมีเงินมาสมทบอีกนะฮะเป็นอย่างนั้นนะ มาคราวนี้ก็มาเป็น ได้เป็นแสนจำนวนเป็นแสนนะฮะ นอกจากนั้นไม่พอยังมีเงินมาสมทบ อีกนะฮะมีเงิน หลังจากที่ตั้งประเทศได้แล้วตั้งระบบระบอบเสร็จแล้วแล้วไปทำดีลตกลงต่างประเทศอันนี้จะได้เงินอย่างมหาศาลมากมาย อันนี้ได้12 ล้านเลย จาก4 ล้านเป็น12 ล้านแล้วกำลังปรับเป็น16 ล้านอยู่นะอันนี้จะเป็นเรื่องทำทีหลังแต่ว่าไอ้ตอนแรก นี่มันจะมีแหล่งเงินมาจาก3 แหล่ง แหล่งแรกมาจากการขายสินค้าของผมเองขายเสื้อผ้าขายธงครอบครัวไทยมหาอำนาจกับธงชาติไทยมหาอำนาจ ไม่ใช่ธงชาติไทยปัจจุบันนะ เป็นธงชาติไทยมหาอำนาจนะตอนนี้เราไม่ได้เป็นชาติมหาอำนาจ <laughs> นะไอ้ธงนั่นเป็นธงในอนาคตนั่นเองธงชาติอนาคต ขายธงเนี้ยเพื่อประกาศ ให้คนทั่วไปได้รู้ว่าท่าน เป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยแล้วเป็นผู้ตื่นรู้แล้วเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะปกครองตนเองนั่นเองจึงได้ประกาศตัวประกาศตนนะฮะเพราะฉะนั้น ก็ จึงเชิญชวนในวันอาสาฬหบูชาว่า บ้านแต่ละบ้าน คนในบ้านหลังนั้นหรือใครก็ได้ เป็นพระยากฏยะของหมู่บ้านนั้นแล้วประกาศตัวประกาศตนแจ้งมาเราจะได้ตรวจสอบกันแล้วก็จะได้ คนแรกก็ได้2 ล้านคนต่อมาได้1 ล้านเสร็จแล้ว5 คนนี้ไปจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจของตำบลตัวเองก็จะได้อีก1 ล้านนะอย่างนี้แล้วก็ ไป รวบรวมใบแสดงเจตจำนงได้40 ล้านใบก็คือรวบรวมเฉพาะในหมู่ในตำบลตัวเองอ่ะรวบรวมในตำบลตัวเองก็อ้าวก็จะได้อีกเป็นจำนวนเป็นแสนนะ อย่างเงี้ยอยากให้ทำแบบนี้ทำแล้วเพื่อที่จะ ตั้งประเทศไทยใหม่เป็นประเทศไทยตัวจริงที่มีระบบระบอบการปกครองที่ประชาชนปกครองตัวเอง ปกครองตัวเองนะไม่ต้องเลือกตั้งอยู่แล้วไม่มีการเลือกตั้งเลยแล้วท่านจะได้ฐานะใหม่เป็น ประมุขฝ่ายปกครองก็คือเป็นรัฐบาลไปตลอดชีวิตตลอดกาลเลย ด้วยใบแสดงเจตจำนง40 ล้านเสียงนั่นแหละครับไปประกาศ เป็น กฎหมายความมั่นคงที่ ประชาชนปกครองตัวเองด้วยระบบระบอบใหม่ที่ผมออกแบบไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ขอเชิญเข้าเรียนรู้ในคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยนะซึ่งเป็นเจ้าลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนะครับ ครอบครัวไทยมหาอำนาจนี่แหละครับจะทำการปกครองประเทศเอง ซึ่งเมื่อใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจแล้วครอบครัวไทยนั้นก็จะกลายเป็น พรรคการเมืองใหญ่ที่สุดของประเทศไทยโดยไม่ต้องไปจัดเลือกตั้งเลยเพราะ มันมีเสียงอยู่ในตัวเรียบร้อยแล้วโดยบัตรประชาชนที่อยู่ในใบแสดงเจตจำนงมา40 ล้านใบก็เท่ากับว่า ท่านได้รับเลือก ตั้ง40 ล้านเสียงอ่ะ เพราะนั้นมันเป็นพรรคใหญ่ที่ได้เสียงสมบูรณ์ในตัวเรียบร้อยเลยนะ ก็ขอเชิญเข้าเรียนรู้คลิปที่ผมอธิบายไว้เป็นตอนๆไปแล้วก็จะเกิดปัญญาและจะเข้าใจว่า เพียงแค่ท่านส่งไปแสดงเจตจำนงนะ ก็เป็นพรรคการเมืองใหญ่แล้วท่านใด ครอบครัวใด ใครที่ดูแล้วเกิดปัญญา ก่อนก็รีบแสดงตัวแสดงตนของ หมู่บ้านนั้นนะเพื่อจะได้รู้ว่าอ๋อหมู่บ้านเรามีคนเป็นพระอัญญาโกณฑัญญะแล้วโอ้คือคนนี้นี่เองโอ้แถมได้เงิน2 ล้านเนี่ยแล้วตามมาอีกได้คนละ1 ล้านแล้วยังได้เงินจัดตั้งองค์การตำบลบ้านอีกคนละ1 ล้านอีกโอ้ มันจะเกิดการกระตุ้นกัน ทำทั้งทุกตำบลนั่นเองเมื่อทำทุกตำบลก็เกิดเป็น ระบบใหม่เป็นพรรคการเมืองใหม่นั่นเอง เอาละผมเข้าใจความหมายนะโดยไม่ต้องไปเลือกตั้งนะฮะ คือท่านเพียงแค่ตื่นรู้เนี่ยเป็นโสดาบันธรรมวิไตยหรือตื่นรู้ในระบบระบอบการปกครองใหม่เนี่ย แค่ตื่นรู้ได้เงินกันเป็น2 ล้านแล้วนะเพราะฉะนั้นขอเชิญทุกๆหมู่บ้านตื่นกัน นะตื่นได้แล้วละ เอาละ รายละเอียดต่างๆก็ติดตามดูในคลิป อื่นๆเป็นตอนไปก็จะได้พบ เรื่องราวใหม่เส้นทางใหม่ ชีวิตใหม่ประเทศใหม่ โอกาสใหม่ๆความมั่งคั่งใหม่รอท่านอยู่ ข้างหน้าใกล้ๆนี่เองอยู่ที่ว่า คือต้องตื่นนะต้องรีบตื่นนะเพราะตอนนี้มันโลกมัน เงินเฟ้อไปหมดทั้งโลกปัญหาก็โลกก็มีเยอะแยะเรา จะสร้างไอ้เส้นทางใหม่ที่จะ ไม่โดนพวกนี้โดนพวกนี้กระทบ เพราะเมื่อเราสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะไปอีกเส้นทางหนึ่งเหมือนเรามีช่องทางหนีอ่ะเราจะไม่โดนกระทบเราหนี แล้วไปอยู่ในที่ที่ดีที่สูงกว่าและมั่งคั่งกว่ายิ่งใหญ่กว่าปลอดภัยกว่า ไอเนี้ยผมเตรียมไว้ให้แล้วอยู่ในรถแบบ2นั่นเองของแอดธรรมวิไตยขอเชิญนำรถแบบ2ของคนแรงงานนะ ใช้ชื่อว่าแอดธรรมวิไตยไปเทียบกับรถแบบ1ของรัฐบาลตู่แล้วท่านจะเกิดปัญญา รู้ด้วยตัวท่านเองแล้วท่านจะสั่งเลือกเองว่าเอารถแบบ1หรือรถแบบ2ดังนั้นผมจึงมาขอ challenge ก็ขอเชิญสื่อทั้งหลายนำเสนอสู่ประชาชนทุกๆหมู่บ้านครับ ผมแอดธรรมาธิปไตยยินดีต้อนรับท่านครับสวัสดีครับ